ตัดจากเงินเดือนนะฮะ 3,000 บาทก็สร้างความเดือดร้อนครับล่าสุดนี้รัฐบาลเนี่ยเขามีการขยายเวลาตัดยอดปรับโครงสร้างหนี้กยศครับถึง
ครับ
24 พฤษภาคมนี้นะครับตอกย้ำนะฮะนโยบายพัฒนาคนพัฒนาชาติครับ รัฐบาลครับให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาหนี้ของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศครับเพื่อมุ่งหวังให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาได้รับการศึกษา จนมาเป็นกำลังสำคัญนะครับในการพัฒนาประเทศ และได้รับเงินจากการชำระหนี้นำมาส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้สู่คนรุ่นใหม่สู่น้องๆต่อไปด้วยนะครับโดยกยศได้ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ตามพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2566 ซึ่งเป็นการตัดลำดับการชำระหนี้ใหม่เป็นเงินต้น ดอกเบี้ย เบี้ยปรับ แทนแบบเดิมพร้อมลดอัตราเบี้ยปรับจากสูงสุดร้อยละ 18 เหลือเพียงร้อยละ 0.5 การคำนวณหนี้แบบใหม่นี้นะครับครอบคลุมผู้กู้ประมาณ 3.5 ล้านราย กยศดำเนินการได้แล้วกว่า 2.3 ล้านรายครับหรือประมาณร้อยละ 70 ครับ
สำหรับลูกหนี้กยศที่ยังไม่ลงทะเบียนหรือว่าดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ตามสิทธิ์ที่ได้รับนั้นกยศได้ขยายระยะเวลาในการตัดยอดประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับจากเดิมวันที่ 17 เป็นวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ส่วนลูกหนี้กยศที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้ว แล้วก็อยู่ในระบบหักเงินเดือนผ่านทางองค์กรนะครับก็จะต้องแจ้งให้กับนายจ้างทราบด้วยเพื่อไม่ให้ถูกหักเงินเพิ่มอีก 3,000 บาทในเดือนนั้นส่วนผู้กู้ที่ยังคงมียอดค้างชำระและก็ยังไม่ได้ติดต่อขอทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กยศครับก็ยังคงต้องแจ้งให้หักเงินเดือนเพิ่ม 3,000 บาทต่อบัญชีในเดือนพฤษภาคม 2568 และเดือนต่อไปจนกว่าจะไม่มียอดค้างชำระนะครับจึงขอให้ผู้กู้ยืมชำระยอดหนี้ที่ค้างหรือติดต่อขอทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ออนไลน์ภายในวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ซึ่งเป็นวันครบกำหนดชำระของงวดปี 2568 ด้วยนะครับ